ใครที่ตามช่องผมมานานมากกว่า เก้า ปีบ้างครับ จะรู้เลยครับว่าเกมนี้เนี่ย ผมเนี่ยเซียนมากๆครับผม คือถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเมื่อ เก้า ปีที่แล้วเนี่ย มันจะมีเกมเกมหนึ่งในช่องเราที่แบบได้รับความนิยมมากๆ คือลงไปแล้วคนดูเยอะจนแบบน่าตกใจอ่ะ นั่นก็คือเกม dev dot io นั่นเอง ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มันจะสะกดเป็น deip dot io นะครับ มันจะเป็นเกมแนวรถถังที่เล่นกันบนเว็บเลย เป็นแบบจุดโง่ๆที่แบบยิงกันน่ะ ซึ่งตอนเนี้ยใน Roblox เนี่ยมันมีคนเอามาทำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือผมบอกเลยว่าแบบเฮ้ย นี่แหละ map ที่เรารอคอยมานานแสนนาน คือจริงๆอ่ะเราไม่ต้องการเกมที่มันกราฟิกสวยงามอลังการงานสร้างหรอก เราต้องการแค่นี้แหละ เราต้องการเกมที่แบบง่ายๆ ได้ใจความ เกมที่แบบเราเล่นแล้วเรานึกถึงสมัยก่อนน่ะ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปลองเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับผม Let's go มาดูซิมันจะเล่นยากไหม โอเคครับผมมาครับ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับผม คือกด E เพื่ออัพนะฮะอ่านี่ไงเราสามารถอัพค่าเสียหายได้ แล้วก็ความเร็วกระสุน อัพค่าเสียหายนี่ครับ เราต้องยิงแรงไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นยิงเพื่อเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับผม เดี๋ยวเราจะอัพความแรงให้แบบสุดๆไปเลยเนาะ ระหว่างนี้เราก็เก็บ อี เอ็กซ์ พี ชิวๆ เดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะมีการเปลี่ยนคลาสด้วยนะครับ มันต้องดูครับว่าเราจะเปลี่ยนคลาสเป็นอะไร เราจะเป็นอะไรยังไง ผมจำได้ว่าแบบมันจะมีคลาสที่มีลูกกระสุนปืนอยู่แบบรอบตัวก็มีนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าสายนั้นน่ะ เราเคยเล่นน่ะ มันไม่ค่อยเก่งอะเดอัพไหมอ๋อ นี่ไงครับผม double แล้วกัน นี่ โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว ทีนี้เราสามารถ boost อะไรอะค่าความเสียหาย นี่ใช้เพชรครับผม เพื่อตัดปัญหานะครับ แล้วก็อันนี้อะไรอะหมวกกันน็อกสุขภาพของ bullet อัพอีกอะอัพหมด อัพเสียหลักก็อัพไปครับผม ความเร็วกระสุน นี่ความเร็วมันก็ต้องมี ความเร็วของลูกกระสุนเราก็ต้องมีครับผม ตอนนี้เราก็เจียมเจียมไม่ต้องไปยุ่งกับใครครับ เราเก็บเวลไปก่อน เพราะว่าตอนเนี้ยเราน่าจะยังสู้ไอ้พวกที่หนึ่งที่สองบน leaderboard ไม่ได้ครับ ตอนนี้เรามันยัง baby อยู่ดิเราแบบเลเวลชิวๆสิบจงสิบเจ็ดนะฮะ ระหว่างนี้ก็ฟาร์มชิวๆ เดี๋ยวถ้าเกิดมีคนที่แบบว่าน่าจะอ่อนแอกว่าเรา เราค่อยไปกดเขา อันนี้ไม่มีอะไรให้อัพครับยังไม่มีอะไรให้อัพนะ อันนี้มันขึ้น แล้วก็ของขวัญ อันนี้คืออะไร เอ็กซ์ พี อ่า รับของฟรี รับของฟรีแล้วก็มีหมุนวงล้อครับ เราหมุนฟรีทีหนึ่งครับผม แล้วได้เป็น อุ้ยได้เพชร สองพันห้าร้อย สวย ระหว่างนี้ อุ้ยมีคนยิงมาทางนู้น แต่ว่าเราจะหลีกเลี่ยงการปะทะก่อนนะ เราจะหลีกเลี่ยงการปะทะให้ดีที่สุด เฮ้ยอะไรอะแจ้งเตือนอะไร ไม่เข้า ไม่เข้า ระหว่างนี้ขอฟาร์มไปก่อน อย่าเพิ่งมายุ่งกับฉัน โอเค ทีนี้ก็ฟาร์มชิวๆ เอ้ย ไอ้โนม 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย แต่ลูกกระสุนมันแบบ อุ้ย ผมยิงมันไม่เข้าเลยว่ะ อุ้ย มัน มัน มันไล่กดเรา มันไล่กดเราครับทุกคน มันไล่กดเรานะ ไอ้นี่ ไอ้ ไอ้นี่มันจะเอานะ โอ้ย ทางทางนี้ก็มีเหรอ โอ้โห ทางนี้ก็มีเหรอ วิ่งดิครับจาน เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็นน้อง สองทางเลย อุ้ย ทางนี้ก็มี โอ้โห โอเค โอเค กูไปละ ใครไม่ไปไกลปู ระหว่างนี้ก็อัพก่อนครับ เอาเป็นความเร็วแล้ว ดูทรงน่าจะต้อง boost ความเร็วของรถถังหน่อย เพราะว่าดูจากการไล่กดเมื่อกี้ค่อนข้างอันตรายครับ อุ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเหมือนจะมีมวยเอาดิเอาดิยิงดิอุ้ยผมโดนยิงผมโดนยิงอุ้ยแต่ว่าเขาเร็วอยู่นะเนี่ยผมยิงดักทางยิงดักทางผมล็อกหลอกล็อกหลบล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกหน้าล็อกหลังยิงยิงยิงเอาดิเอาดิสแปมผมสแปมเขาจนมุมแล้วครับตอนนี้เขาจนมุมแล้วครับน้องๆเขาจนมุมครับเขาหลังชนฝาเขาหลังชนฝาแล้วผมไม่สนนะดิผมไม่สนนะดิแล้วเรียบร้อยครับ อันนี้เราต้องดูหน้าดูหลังดีๆครับเพราะว่าอาจจะมีคนมาจอบหลอยอาจจะมีคนมาเข้าข้างหลังเรา ไม่ดีไม่ดี จากนั้นเราก็อัพต่อครับสุขภาพของลูกกระสุน bullet อันนี้คือน่าจะเป็นแบบลูกกระสุนเรามันน่าจะแบบเวลายิงโดนลูกกระสุนคนอื่นมันน่าจะ อ่าเขาเรียกว่ามันจะน่าจะแบบทนทานต่อลูกกระสุนของคนอื่นอ่ะมันทำให้ลูกกระสุนของเราแบบเหมือนเป็นเกราะป้องกันได้นะในความรู้สึกผมไม่รู้เหมือนกัน ระหว่างนี้ก็ฟาร์มไปแบบชิวๆอุ้ย อุ้ยมาแล้วเอาเป็นอะไรดีอะ ผมอุ้ยผมชอบผมชอบอันอันแรกเลยอ่ะนี่ไง ไตรเวไปเลยครับผมสามทาง ยิงแบบสามทางโอ้ทำไมมันทำไมมันดูไก่จังวะสามทางเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวนะไม่ work ว่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โหมันมีให้อัพว่ะแต่ว่าผมยังไม่อัพแล้วกันอุ้ยผมว่าทำไมสามทางมันดูแบบอ่อนดอยจังอ่ะ โอ้ยดูไม่เฟี้ยวเลยว่ะสามทางน่ะแต่ไม่เป็นไรครับมันอาจจะคลาสต่อไปมันอาจจะตึงไงเออคลาสต่อไปมันอาจจะดีก็ได้ครับ โอเค เนี่ยผมว่าไอ้สองสองอันมันยังเฟี้ยวกว่าอีกอะสามทางมันดูแบบมันทำไมมันดูช้าไปหมดเลยวะเนี่ย โอ้ยโอ้โหไอ้นั่นยิงรอบทิศทางเลยว่ะโอเคเรายังไม่เสี่ยงครับเรายังไม่เสี่ยงครับมันยิงรอบทิศทางขนาดนี้ ก็ยังไม่เสี่ยงแล้วกันขออนุญาตฟาร์มก่อนเฮ้ยแต่สามทางมันกลายเป็นว่ามันฟาร์มอุ้ยอะไรวะน่ะ มันกลายเป็นว่ามันดูฟาร์มช้ายังไงไม่รู้เนาะอุ้ยอันนั้นยังกับแบบผลไม้ปีศาจเลยว่ะทุกคน เฮ้ยไอผมเจอที่สามครับไอชื่อ I don't know นั่นคือที่สามเลยนะที่สามของตารางเลยครับของ leaderboard โอเคผมอัพเป็นสุขภาพแล้วกันอัพเลือดหน่อยนะฮะเฮ้ยผมอยากรีอะรีได้ปะ <laughs> ไอ้สามทางผมว่ามันยิงแบบห่างกันเกินอะไม่ชอบเลยอะนอนๆแต่ขอฟาร์มไปก่อนครับ จิมเจียม ชิวๆ แล้วก็อะไรเป็น fire rate เฮ้ย fire rate อันนี้น่าจะแบบยิงยิงถี่ขึ้นป่ะ ยิงถี่ขึ้น fire rate ไม่รู้เหมือนกัน ก็ขออนุญาตฟาร์มก่อนแล้วกัน ไม่สนอยู่ในโลกส่วนตัวอย่ามายุ่งเป็น introvert อืมเปิดการ์ด introvert ระหว่างนี้ฟาร์มครับสีชมพูเต็มไปหมดสบายสบาย เดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยไอ้คันไอ้ตัวนี้ยิงถี่เหมือนกันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มันจะมาจอบหลอยผมอ่ะจอบหลอยพี่อะน้อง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 จอบหลอย เฮ้ย มันไม่ตายมันเหลือนิดเดียวโอ้โหไม่เอ้ยเกินไปนะเฮ้ยโมโหโมโหรอบนี้เราจะเล่นเป็นสายอะไรดีอ่ะคือผมไม่อยากเล่นเป็นไอ้สามทางเมื่อกี้แล้วผมว่ามันดูมันดูไก่ยังไงไม่รู้อ่ะโอ้โห กลายเป็นเลเวลหนึ่งใหม่เลยทุกคน โอเค ขออนุญาตฟาร์มก่อนแล้วกันนะฮะทุกคน จังหวะนี้ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้
Twenty minutes later.
โอเคมาครับทุกคนรอบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมจะเล่นเป็นสายที่แบบว่าน่าจะโหด ผมลองเล่นเป็นแบบ มันมีแบบอะไรแบบที่ตึงๆป่ะ Scout เฮ้ย Scout อันนี้น่าจะเป็นแบบทรง sniper ป่ะ เฮ้ยมาดิ สกง Scout อะดิ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาความความเสียหายแบบแรงๆไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เน้นความเร็วลูกกระสุนนะครับ ความเร็วลูกกระสุน แล้วก็ความเป็นความเร็วนะฮะ โอเคมา อันนี้น่าจะเป็นแบบอารมณ์เหมือน sniper ป่ะ อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันครับ เนี่ยแต่ว่าดูลูกกระสุนมันนะ ผมว่าลูกกระสุนมันก็ค่อนข้างไกลเอาเรื่องอยู่ แต่ไม่เป็นไร เราไม่รีบ เราไม่รีบ อย่าให้ต้องใช้เงินแก้ปัญหานะทุกคน มันสามารถใช้เงินในการแก้ปัญหาได้ไหม นี่ไง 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 โอ้ย เอาเลยปะล่ะ เอาเลยดิน้องๆ แค่เก้า Robux เอง ของมีก็ต้องจ่ายใช้สอย ช่วยเหลือเซิร์ฟ นี่ไง แล้วเรียบร้อยครับผมเลเวลสามสิบสามแล้ว แพ็กเกจเริ่มต้นมาไม่รู้ว่าได้อะไรมาบ้าง อุ้ยความความเสียหายคูณสองด้วยทุกคน เป็นเรื่องไง ความเสียหายคูณสอง เดี๋ยวเรา นี่ เราเอาเป็นอะไรดีครับทุกคน เอาเป็น Hitman นี่ไง Hitman Hitman style ตอนนี้เราเลเวลสามสิบห้าแล้ว อยากล่าคนว่ะ เอาไอ้นั่นก่อนแล้วกัน ไอ้นั่นใครไม่รู้ อุ้ยแต่โดนเจ็บนั่นน่ะ เจ็บนั่นน่ะ เอาเอาเอาเจ็บนั่นน่ะ เอาเอาเอายังไง ยังไงน้อง ยังเรียบร้อยแตกไปดิน้อง โอเค ทีนี้เราเอาเป็นอะไรดีอะมี Ace กับ Shadow เอาเป็น Ace แล้วกันมาดิ Ace ไม่รู้ว่าตึงไหมโอ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นยิงสองทางไอ้นั่นอ่อนไอ้นั่นอ่อนผมบอกเลย ไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึงแต่เจ็บนั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะโดนเจ็บนั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะเอาเอาเจ็บนั่นน่ะเอาเอาเอายังไงยังไงยังไงน้องยังไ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 งกลับดาวไปซะไอ้หนุ่มกลับดาวไปซะไอ้หนุ่มหือนี่ไง fire rate เราเอาหนักๆเลยครับแล้วก็อัพเลือดให้หน่อยอุ้ยเริ่มมาว่ะทุกคนตรงนู้นผมเห็นลูกกระสุนลูกกระสุนของใครอุ้ยรุ่นใหญ่อยู่น่ะทุกคนอันนั้นผมว่ารุ่นใหญ่อยู่แล้วน่ะยังไงยังไงเพื่อนเรายิงไกลๆก่อนอุ้ยเจ็บแล้วน่ะอืสะดุ้งสะดุ้งบอกเลยมีดุ้งมีดุ้งมีดุ้งอุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงอุ้ยอุ้ยแตกไปแล้วครับผมแล้วผมตอนนี้ขึ้นมาเป็นที่สองของ leaderboard ไงอันดับสองของวงการไงมาดิอุ้ยไอ้พวกสาย sniper นี่เอาเรื่องนะเนี่ยทุกคนยิงแรงมากเลยอะเดี๋ยวผมขอกดเด็กคนนี้ก่อนกดเด็กคนนี้หน่อยกดเด็กกดเด็กอุ้ยอุ้ยโอ้โหหายเลยสองเม็ดสองเม็ดแบบเซ็ตย่อสุดต่อสองห่อใส่ไข่ ภาพตัดไปเลยครับไอ้น้องคนเมื่อกี้ โอเคครับจากนั้นเราก็อัพอัพต่อครับอัพเป็นอะไรดีอัพเป็นเลือดก่อนแล้วกันนะ โอเคสุดท้ายมันก็ต้องอัพให้เต็มให้หมดเนาะโอเคระหว่างนี้เราก็ฟาร์มชิวๆ ไอ้ที่หนึ่งนี่โอ้โหเลเวลแปดสิบเลยเหรอที่หนึ่ง โอ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นห้าวครับเหมือนจะแหลมมาเหมือนจะแหลมมาใกล้ๆผมเหมือนจะแหลมมาใกล้ๆผมอุ้ยอุ้ยยังไงอุ้ยเจ็บไหมเจ็บเจ็บไหมแล้วหายไปอีกหนึ่งครับผมแตก โอ้โห เฮ้ยโหดมากเลยว่ะ sniper เนี่ยผมบอกเลยไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาแล้วนะเนี่ยโอ้โห ทุกคนครับคือทุกคนช่วยกันนับหน่อยได้ไหมว่าผมกดไปเท่าไหร่ละกดไปกี่ kill ละคือเอาตรงๆนะจำไม่ได้เหมือนกันตัวเองกดไปกี่ kill ละอุ้ยอุ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นใส่เหมือนกันกับเราวะน่ะ เหมือนใส่เหมือนกันกับเราเลยนะน่ะอุ้ยอุ้ยแต่ลูกกระสุนมันแบบสุขภาพดีกว่าเราเว้ยเฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงสุขภาพมันดีกว่าเราอะลูกกระสุนมันดูแบบเรายิงเจาะลูกกระสุนมันไม่เข้าอะเฮ้ย เดี๋ยวฟาร์มก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นั่นมันที่หนึ่งนี่หว่าเฮ้ย เอ้ยไอ้นั่นมันที่หนึ่งมันไล่กดเราแล้วงามันไล่กดเราแล้วงาทุกคนอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนะเจ็บนะอันนี้คือเจ็บนะอันนี้คือเจ็บนะเจ็บนะกูเนี่ยเจ็บนะแล้วใครมันยิงกูอีกหนึ่งคนวะน่ะว้ากูแตกโอ้ยที่หนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกดเลยนะนี่กดเลยนะ ตอนนี้กูบอกเลยว่ากูแค้นกูแค้นมึงทำให้กูต้องเป็นแบบนี้ฮึมันมีแพ็คไหนที่มันเติมได้อีกไหม แต่มันเริ่มแค้นละเริ่มโมโหละไม่ไหวแล้วเนาะไอ้พวกนี้มันชักจะเกินไปละผมรู้สึกว่าไอ้สายเดิมเนี่ยโอเคว่ะผมชอบนะไอ้สายสเกลเนี่ย มาเดี๋ยวเจอกันแป๊บนึงนี่ไงชุดเริ่มต้นอันที่สองมาเดี๋ยววะใครทำให้กูต้องเป็นแบบนี้โดนกูแน่เราจะกลับมาแบบยิ่งใหญ่ทุกคน มาได้เวลาจับจ่ายใช้สอยได้เวลาจับจ่ายใช้สอยอะดิวิเวลสี่สิบห้าแล้วครับทุกคน เอาเดจังหวะเนี้ย จังหวะนี้โอ้โหพอกูโตขึ้นมาปุ๊บเหมือนจะโดนล่ายังไงไม่รู้แฮะยังไม่ทันได้อัพอะไรเลยเว้ยเฮ้ยโอเคจังหวะนี้เราอัพก่อนครับอัพวิ่งลงวิ่งเร็วนะสุขภาพนู่นนี่นั่น โอเคมา มาอุ้ยอุ้ยไอ้ไอ้น้องคนนี้มันยิงเราเหรอไอ้น้องคนนี้มันยิงเราเหรอครับคุณยิงพี่เหรอน้องพี่ยิงพี่พี่ยิงคืนนะน้องยิงพี่ก่อนนะอันเนี้ย คือพี่ไม่ตั้งใจจะยิงน้องนะแต่น้องแบบมันมันลูกกระสุนมาโดนพี่อะดิอืม คือพี่แบบไม่ได้จะอะไรนะแต่แบบน้องแบบมันมาเข้าทางปืนพี่พอดีอะดิน้องไม่ได้ครับ อุ้ยซูมซูมได้ไกลมากเลยผมไม่รู้ว่าแบบมันปกติมันซูมได้ไกลอย่างนี้หรือว่ามันเป็น อ่าเฉพาะมันจะเป็นเฉพาะไอเขาเรียกว่ารถถังของเราหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับแล้วก็เอาเป็นอะไรดี Hitman ดิวะ Hitman แล้วก็ Ace ไปเลยมามา โอ้โห อุ๊ยอุ๊ยไอ้ตัวนั้นผมว่าผมไหวนะเว้ยเนี่ยไอ้ไอ้ตัวนั้นอะมาดิลองวัดกับมันดิผมว่าผมไหวกับมันว่ะไหวปะลองลองยิงนี่ลองทักทายหน่อยทักทายพี่กันหน่อยดิเว้ยแต่พี่ก็ถึกนะน่ะพี่ก็ถึกเอาเรื่องนั้นน่ะยังไงพี่พี่พี่กระจูกอะทุกคนพี่กระจูกจูกเหรอไอ้น้องจูกอะจูกเหรอจูกใส่พี่เหรอพี่ให้เวลาหนีให้เวลาหนีน้องดูเลือดตัวเองนิดนึงดูเลือดตัวเองนิดนึงนะน้องนะยังไงยังไงยังไงน้องยังไงดูดูเลือดตัวเองนิดนึงนะเรียบร้อยโรงเรียนจีนครับบอกให้ดูเลือดตัวเองนิดนึงก็มากินข้าวผ่านธูปไปก่อนไอ้นั่นอะไรไอ้นั่นอะไรไม่วิ่งไม่รู้เรื่องอ่ะวิ่งไม่รู้เรื่องนี่ไงกระสุนพี่มันแรงกระสุนพี่มันแรงจัดกระสุนพี่มันแรงจัดเรียบร้อยครับผมแตกไปหนึ่งครับผมรู้สึกว่าเราจะดึงดูดนะดึงดูดพอเราแบบพอเราเริ่มตึงปุ๊บมันมันเริ่มดึงดูดแล้วกับพวกรถถังตัวอื่นๆเนี่ยเพราะว่าไอ้พวก อี เอ็กซ์ พี พวกเนี้ยมันเริ่มแบบที่จะได้น้อยแล้วครับทุกคนพวก อี เอ็กซ์ พี พวกนี้มันเริ่มได้น้อยแล้วฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกรถถังตัวอื่นมันจะเริ่มแบบมาฟาร์มมาฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี กับพวกรถถังด้วยกันแล้วนะฮะเฮ้ยตอนนี้เราขึ้นที่สองแล้ว <laughs> ก็มาดิวะแป๊บนึงนะขออัพสเตตรง status ก่อนโอเคเราจะอัพให้ตันเลยอุ้ยไอตัวเล็กๆนี่เราไล่กดให้พังเลยครับนี่ไงโดนไปโดนเฉียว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 แล้วหายไปเลยไงอืมลูกกระสุนพี่มันแรงอะน้องเฉียวเฉียวก็เจ็บเหมือนกันนะเจ็บหนักเจ็บหนักนะบอกไว้ก่อนเราไปไล่กดตัวแบบตัวเล็กๆฟาร์มก่อนชิวๆเนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราชิวๆเนี่ยทุกคนเนี่ยเราแอบมุมใช่ไหมแล้วเราก็อัพเลยเนี่ยเราก็อัพเพิ่มเนี่ย สี่พันห้าร้อย เพิ่มเลยเพิ่มเลยเพิ่มเลยความเร็วความเร็วอืมอืมอืมอัพเพิ่มครับหมดยังเหมือนจะเหมือนจะอัพต่อไม่ได้แล้วเปล่าวะคะแนนอัปเกรดไม่เพียงพอโอเคเข้าใจเราก็อัพเพลินไปหน่อยนี่ครับนี่ไง อี เอ็กซ์ พี เราได้เพิ่มอีกไหมตอนนี้เหมือน อี เอ็กซ์ พี มันเริ่มได้ไม่ค่อยขึ้นแล้วนะเหมือนต้องไปฟาร์มกับคนแล้วสินะ อี เอ็กซ์ พี พวกนี้มันเริ่มไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรไอตัวนั้นก็เดี๋ยวเราไป say hello yo what's up น้องเขาหน่อยอุ๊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 ยหายไปเลยครับทุกคนหายไปเลยทีนี้ก็อัพเป็นไรนี่ความแรงลูกกระสุนแล้วก็ขอแบบแรงๆแบบโดนทีสะดุ้งเฮือกอะโดนทีแบบสะดุ้งเฮือกเนี่ยแบบไอเด็กคนเนี้ยโดนทีแบบสะดุ้งเฮือกไปเลยอะแบบอยู่ดีๆก็งงแบบเป็นอะไรโดนอะไรวะน้าโอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่สามละความใฝ่ฝันของแมตช์นี้ของผมเนี่ยผมไม่เอาอะไรมากนะผมขอขึ้นที่หนึ่งแล้วกันชิวๆอุ๊ยอุ๊ยเราเจอที่สองที่สองอยู่ข้างหน้าตรงนู้นมันไล่เราปะไอ้สองที่สองโอเคมันยังไม่มาครับมันหลีกเลี่ยงการปะทะกับเราอยู่ครับผมตรงนี้เหมือนจะมีตัวหนึ่งครับตัวเล็กๆนะแต่ว่าปล่อยไปก่อนแล้วกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยปล่อยไปก่อนแล้วกันปล่อยไปก่อนแล้วกันปล่อยไปก่อนแล้วปล่อยไปก่อนแล้วกันใครเขาจะปล่อยกันล่ะ อี เอ็กซ์ พี มันก็ได้เยอะอืมคนเรามันก็ต้องหา อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี กันหน่อยหรือเปล่านะครับทุกคน ข้างหน้าข้างหน้านั่นอุ้ยข้างหน้านี่ปืนเท่มี skin มี skin แล้วหายไปเลยครับผม Mega Spiker เหรอ อืมเราอัพเป็นอะไรดีวะน่ะเฮ้ยแต่ไอ้ห้าพันเนี่ยน่าสนใจอยู่นะไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า เนี่ยไอ้เนี่ยลองอัพได้ปะอ๋อมันต้องเวลหกสิบก่อนปะอุ้ยอันนี้คือผมอัพมายังอะนี่ไงอุ้ยอุ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะไม่รู้ว่าดีไหมครับแต่ยิงถี่อยู่นะทุกคนยิงถี่เอาเรื่องอยู่โอเคจากนั้นความเร็วลูกกระสุนครับเราเน้นถี่เน้นเน้นซอยพังบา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 อาบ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 าหายไปเลยครับผมอยู่ดีก็หายไลน์ไม่ตอบเฮ้ยเอาวะเริ่มมันละเฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเฮ้ยอะไรอะทำไมมันมีบล็อกที่มันมีแสงด้วยอะขอขอขออันนั้นของพี่ของพี่น้องของพี่อันนี้ของพี่น้องของพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยฟาร์มเพลินเลยเหรอไอ้หนุ่ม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 นี่คงไอ้หนุ่มนี่คงไอ้หนุ่มนี่คงฟาร์มเพลินไอ้หนุ่มนี่คงแน่มันจูกอะดิมันไปจุกซะแล้ววะดิไอ้หนุ่มเนี่ยไอ้หนุ่มนี่ไปจุกซะแล้วแล้วผมดักหน้าไงผมดักหน้าไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุกไปจุกซะแล้วเหรอไอ้เนี่ยเกินไปเฮ้ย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 นี่ไงหายไปดิจะมาจุกรอบกำแพงวิ่งวนเป็นเดดบายเลยไอ้หนุ่มคนนี้โอเคตอนนี้เราอัพได้ครับอัพเป็นความเร็วแล้วก็เลือดนะครับความเร็วความเร็วเนี่ยผมว่าค่อนข้างจำเป็นนะในความรู้สึกผมอะแบบเราต้องเน้นพลิ้วไหวเหนือสายน้ำแล้วตอนนี้ครับเราอยู่อันดับสองของ leaderboard แล้วอันดับหนึ่งมันอยู่ไหนวะหมันหมันไส้เฮ้ยเราเคยโดนกดมาก่อนตรงนี้มันสอนให้เราโหดร้ายข้างหน้ามีตัวใหญ่ๆหลายตัวเลยครับเราไล่กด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 อุ้ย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 ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเซอร์ไพรส์เหรอเซอร์ไพรส์เหรอน้องจะออกมาเซอร์ไพรส์ไล่ยิงพี่ยากหน่อยโอเคจากนั้นเราอัพเป็นอะไรดีครับสุขภาพของ bullet แล้วกันเอาแบบลูกกระสุนเราแบบตึงๆอุ้ยอุ้ยเข้าหน้าเข้าหลังแล้วหายไปเลยครับเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนั้นมันทำทำทำทรงตึงนั่นน่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยที่หนึ่งปะที่หนึ่งปะไม่รู้ที่หนึ่งหรือเปล่าแต่ว่าตัวใหญ่มากแล้วเรียบร้อยครับผมกับดาวคนเจ้าชู้ไปหนึ่งครับผมอยากยิงไอ้ที่หนึ่งว่ะมันไปอยู่ไหนวะเจอตัวเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่าโดนผมแน่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไต่ขอบไปเรื่อยๆนะเจอไอ้พวกตัวใหญ่ๆเดี๋ยวเราไล่กดเลยโอเคเราอัพเป็นเอ่อตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะอัพเป็นนี่ครับลูกกระสุนปืนเราแบบยิงแบบลูกใหญ่ๆเลยอะเวลาที่เขายิงต้านมาเนี่ยเขาจะยิงยิงต้านลูกกระสุนเราไม่ไหวนั่นเองนะโอเคเฮ้ยตรงนั้นมีสองตัวครับไอ้สองตัวนี้โดนผมแค่นั้นแหละแล้วผมมาอุ้ยอุ้ยมีเขากำลังยิงกันอยู่เขากำลังยิงกดกันอยู่แต่ผมมาไงผมมาไงผมมาไงเฮ้ยแต่เขาวิ่งไวว่ะไอ้หมอเนี่ยไอ้หมอนี้วิ่งไวไอ้หมอนี้วิ่งไว เอาเอา surprise motherfucker เรียบร้อยกับดาวคนเจ้าชู้ไปอีกหนึ่งครับผม แล้วตอนนี้ที่หนึ่งมันเลเวลไม่ค่อยขึ้นแล้วนะ ผมกำลังตามมาติดๆนะ ถ้าคุณเผลอๆนี่อยู่ดีๆ ผมเลเวลตามคุณทันไม่รู้เรื่องด้วยนะอ้าวอุ้ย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 อื้อหือหันทางอื่นเพลินๆ ก็โดนผมไปเลย โอเค ระหว่างนี้ก็ฟาร์มชิวๆ ฟาร์มชิวๆ เลเวลแปดสิบเก้าแล้ว คมๆเข้มๆเฮ้ยไอ้นั่นที่หนึ่งวะน่ะ อยู่ไกลๆตรงนู้นครับ ไม่รู้ว่าที่หนึ่งหรือเปล่า แต่ผมว่าผมจะไปวัดกับเขาหน่อยวะน่ะไอ้ตรงนู้นเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ตกใจหมด อี เอ็กซ์ พี มาเกิดครับ เนี่ยไอ้ตรงนู้นเลยไกลๆที่มันยิงรอบทิศทาง คือผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาใช่คนที่เป็นที่หนึ่งไหมอุ้ยอุ้ยมันวิ่งไถเขาอย่างนั้นเลยเหรอวะน่ะเขาวิ่งไวมากเลยเว้ยทุกคน เนี่ยเนี่ยมันโปรป่ะวะเฮ้ยมันวิ่งไถยับเลยว่ะที่ผม ผมผมแบบเริ่มชักจะระแวงแล้วว่ะ มันวิ่งไถเละเทะเลยอ่ะมันเฮ้ยตรงนู้นก็มีปืนหลายกระบอกครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแบบไปจังหวะเซอร์ไพรส์เอ้ยไม่ใช่เอ้ยที่หนึ่งเว้ยทุกคนอันนั้นคือที่หนึ่งเลยโหโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้เราเรายิงดักเลยครับเรายิงดักเลยปูปูปูบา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 ที่หนึ่งที่หนึ่งจะแตกที่หนึ่งจะแตกทุกคนที่หนึ่งจะแตกที่หนึ่งจะแตกที่หนึ่งจะแตกแล้วผมยิงแล้วผมยิงแล้วผมเรียบร้อยเดี๋ยวน้องที่หนึ่งหรอพี่อะที่หนึ่งอะเด้เฮ้ยไอ้เขียวไอ้เขียวเหนียวซับไอ้เขียวเหนียวซับไอ้เขียวเอายังไงไอ้เขียวจะมานำห้าวหรอที่หนึ่งมันโดนยิงอยู่ที่เผลอมันก็ไปกันได้อะเด้มาเด้ไหนผมมาลองอัพเป็นอันนี้ที่สองหมื่นห้าเนี่ยสองหมื่นห้านี่มาแล้วสองหมื่นห้ามาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงรัวมากครับทุกคนปืนนี่ยิงรัวมากใครเขาทำอะไรกันตรงนี้เขาใครเขาทำอะไรกันตรงนี้ครับไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับแถวนี้มันถิ่นใครดูรุ่นนิดนึงหูยเนี่ยปืนคู่นี่แหละปืนคู่แล้วมันยิงไขว้กันด้วยนะทุกคนเนี่ยแล้วกระสุนมันยิงไขว้กันอย่างเงี้ยคือผมบอกเลยว่าแบบมันมันอิมแพคมากนะเฮ้ยผมชอบอ่ะผมชอบปืนนี้ผมชอบคันนี้แต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเจอตึงๆจะเป็นยังไงนะจังหวะนี้ก็ฟาร์มชิวๆไปก่อนฟาร์มชิวๆไปก่อนโอเคโอ้มี skin มี skin มี skin โอ้โหรูดแป๊บเดียวครับรูดแป๊บเดียวหายเลยอุ้ยตอนนี้ครับเราอยู่อันดับหนึ่งยาวๆครับผมอันดับโอ้เลเวลเราร้อยสามสิบร้อยสามสิบหกคือเจอเราผมบอกเลยว่ามีแบบมีมีสั่นไหวอะมีเริ่มระแวงระแวงระแวดระวังกันบ้างอะจังหวะเนี้ยโอ้ยข้างหน้าข้างหน้าโอ้ปืนโอ้โหสยองคือแบบเผลอนิดเดียวคืออยู่ดีๆหายไลน์ไม่ตอบอะอยู่ดีภาพตัดไปเลย
A few moments later.
อุ้ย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 ทุกคนครับตรงนู้นลูกกระสุนคือแบบที่สองผมเจอที่สองเวลหกสิบมาดิเวลที่สองหกสิบมาดิไล่เลยที่สองเวลหกสิบอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันวางระเบิดไว้ที่พื้นวางระเบิดอะไรวางระเบิดอะไรกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกวางระเบิดอะไรน้องวางระเบิดอะไรน้องอืม วางระเบิดวางระเบิดนะ เฮ้ย เมื่อกี้ไปโดนใครอะ ลูกกระสุน ลูกกระสุนเผื่อไปโดนใครไม่รู้ครับเมื่อกี้ โอ้ เจอที่สองที่สองไปหกสิบครับเจอเรารูดแป๊บเดียวไปหวันเลย เวลร้อยห้าสิบเก้าแล้ว แล้วก็ตอนนี้เรามีเพชรอยู่ สามหมื่นสามพัน นะดูได้ตรงขวาล่างนะครับแล้วก็ผมว่าผมจะลองอัพเป็นไอเนี้ย สามหมื่นห้าพัน เนี่ยแต่ว่าตอนเนี้ยเรายังไม่พอครับ เรายังไม่สามารถที่จะอัพได้อุ๊ย เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยเฮ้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 ยไอหนุ่มไอหนุ่มไอหนุ่มนี่คงไอหนุ่มนี่คงไอหนุ่มนี่คงจะกลับมาดาวคนเจ้าชู้เฮ้ยหลอกหลอกไฟหลอกไฟหลอกลายหลอกไฟหลอกลายแล้วเรียบร้อยครับผม <laughs> จะมาวัดพี่มันเร็วเกินไปหรือเปล่าจะวัดกับพี่อ่ะเห็นอย่างนี้พี่ก็ไม่ใช่หมูใช่หมาใช่กาใช่ไก่นะไอ้หนุ่ม เฮ้ยที่สองตอนนี้เวลสี่สิบแล้วครับทุกคนไม่ธรรมดานะเวลสี่สิบเนี่ย ไหนมันไปอยู่ไหนไอ้พวกเวลเอ้ย ไม่มีอะไรนี้ลูกกระสุนของเราเองครับ ไหนข้างหน้าตรงนี้ฟาร์มเพลินเลยเหรอฟาร์มเพลินเลยเหรอจ่ายค่าคุ้มครองให้พี่หรือยังจ่ายค่าคุ้มครองให้พี่หรือยังจะมาฟาร์มแถวนี้ไม่ได้นะพี่ฉี่ไปหมดแล้วนะแถวนี้ถิ่นพี่นะอืม ตามกฎของลูกเสือสามัญ <laughs> อะไรวะนะ ตามกฎลูกเสือสามัญไม่น่าใช่ละ ข้างหน้าครับข้างหน้ามีไอ้ไอ้เหลืองครับไอ้เหลืองไม่รู้ว่าเวลเท่าไหร่แต่ว่าเผลอๆก็หายไปเลยครับผมอุ้ยสามสามหมื่นห้าทุกคน แล้วผมอัพเลยอัพเลยสามหมื่นห้าแล้วผมไปเลยไงโอ้โหยิงทั้งหน้าทั้งหลังทั้งหน้าทั้งหลังยิงทั้งหน้าทั้งหลังยังไงอุ้ยแรงด้วยผมนึกว่า damage จะ drop แต่ไม่นะครับผม ไม่ drop เลยว่ะโอ้ยอื้อหืออื้อหือยิงหมุนเลยหมุนเลยยิงแบบสเปซรอบทิศทางอื้อหือดูดิอื้อหือน้องๆบอกอย่าหมุนเยอะพี่ผมเวียนหัวแล้วข้างหน้าเหมือนจะมีตัวใหญ่ครับผมวิ่งมาหาตัวใหญ่ข้างหน้าไม่เชื่อว่าใครไม่รู้ มาครับ มาครับฟาร์มอะไรเพื่อนขอฟาร์มด้วยคนได้ไหมขอฟาร์มด้วยคนได้ไหมหืมหืมฟาร์มด้วยคนได้ไหมหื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 มฟาร์มด้วยคนได้ไหมผมบอกแล้ว ขอฟาร์มด้วยคนคนเราต้องฟาร์มด้วยกัน เฮ้ยเฮ้ยยิงมาใส่พี่เหรอน้องยิงมาใส่พี่เหรอน้องหืมหืมยิงมาใส่พี่เหรอน้อง นั่นบอกเอ้ยเจอเจอผมเจอที่สองผมเจอละมาได้เวลาไล่ละเรามาคุยกันหน่อยเรามาคุยกันหน่อยที่สองโอ้ยโอ้โหที่สอง ที่สองไปแบบภาพตัดไปเลยอะเมื่อกี้โอ้นึกว่าจะตึงมือกว่านี้ที่สองก็ไม่เท่าไหร่นี่ไอ้หนุ่มแล้วเจอผมอ่าแล้วผมเจอที่สองคน ผมเจอที่สองคนล่าสุดแล้วครับ ผมเจอที่สองคนล่าสุดแล้วทุกคน เจอที่สองคนล่าสุดละ ทำไมเหมือนเขาจะตายเลยวะที่สองคนล่าสุด ยังไงผมยิงดักเลยยิงดักเลยลายนี้แหละลายนี้แหละยังไงยังไงอื้อหืออื้อหืออื้อหือเอาที่สองคนล่าสุดยังไงครับดูสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนะครับที่สองคนล่าสุดแล้วเรียบร้อยครับผม โอ้โห มันว่ะ อัพเลยอัพเป็นอะไรดีอัพเป็นฟื้นฟูสุขภาพอัพตันแทบจะทุกอย่างแล้วตอนนี้ โอ้โห คือตอนนี้ผมก็คิดว่าไม่มีใครเอาผมลงอะครับนอนๆ มันว่ะ เป็นไงครับทุกคนสำหรับเกมนี้ที่ชื่อว่าเกมรถถังนะฮะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนจะเรียกว่า dev dot io นั่นเอง เป็น map อีก map หนึ่งที่มันมากๆเลยว่ะ อยากให้ผมเล่นเป็นสายไหน ปืนไหนอะไรยังไง ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ บ๊ายบายครับผม วู้ฮู้